สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าตู่นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะเดินทางนะครับ ไปส่งมอบเจ้าคันนี้เลย Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับล้อแม็กซ์สวยๆนะครับ ในนามหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ วันนี้พบกับ Mazda คันนี้จะไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ เราจัดงานเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนนะครับ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะไปพร้อมกับคันนี้สวยๆเลยนะครับ แต่วันนี้ฝนตกอาจจะเปื้อนหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ ไปส่งคันนี้กันเลยนะครับ ลูกค้านะครับ จบเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไม่ได้มาดูรถนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดขัดสีขัดเงาอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ล้อมงล้อแม็กต่างๆ สภาพแบบนี้เลยสวยๆให้ลูกค้านะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับ ทุกอย่างสภาพแบบสวยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กยางอะไรต่างๆนะครับ เราก็ทำงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ลูกค้าไม่มานะ นะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถ เราก็จะบริการจัดส่งถึงที่แน่นอนนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปพร้อมกับผมเลยนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ไปที่จังหวัดสมุทรปราการ ไปสวัสดีกันกับพี่ธนยศเราก็จะไปพร้อมกันนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นสไลด์เราจะเดินทางขับไปนะครับ ตอนเช้าตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะครับ เพราะอะไรรถทุกคันถ้าวิ่งทางไกลนะครับ สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย กิโล เราจะขับส่งแต่ ห้าร้อย สองร้อย กิโล เราจะเอาขึ้นสไลด์แถวใกล้ๆนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับขออนุญาตขับไปส่งเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้ ตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาตเตรียมตัวออกเดินทางกันเลยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ สวัสดีครับก็มาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ กับ Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียด แล้วก็ทดสอบรถมาในตัวนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับอยู่ที่โคราชก็มีเรื่องปัญหาว่ามีความร้อนมันขึ้นนิดนึงนะครับ เลยเลยครึ่งไป เราก็เลยจอดถามอยู่ที่ร้านเขาบอกว่าต้องล้างหม้อน้ำเราไม่ล้างครับ เราเปลี่ยนเลยนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์เปลี่ยนเลยนะครับ อันไหนไม่ดีเราทดสอบรถมาแล้วมาถึงที่ เราต้องทำให้ลูกค้าดีที่สุด น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ แบตเตอรี่นะครับ สายพาน timing ทุกอย่างเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย เพราะอะไรหนึ่งลูกค้าได้รถมาไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มเติมต้องทำอะไรอีกนะครับ เราเก็บงานให้เรียบร้อยหนึ่งให้ลูกค้าไปแค่โอน แล้วก็ใช้งานต่อนะครับ เราก็จะทำให้ลูกค้าแค่นั้นวันนี้ก็มาสวัสดีนะครับ เดี๋ยวพี่ธนยศคุยโทรศัพท์อยู่ก็เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตสวัสดีคุณพี่ผู้ชายนะครับ สวัสดีนะครับนี่คือเจ้าของรถนะครับบ่ต้องมัดจำบ่ต้องโอนจองส่งหอดหนาบ้านส่งหอดที่สวัสดีผู้หญิงนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ เราก็เดินทางมานะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างพี่เห็นรถครั้งแรกวันนี้เป็นไง
โอเคอยู่ครับ โอเคเลย
อืมพี่ได้มัดจำอย่างที่เขาโฆษณาหรือว่าอย่างอื่นไหมอย่างนิพนธ์ออโต้คาร์
ไม่ครับ ไม่
ไม่ได้มัดจำนะครับ ไม่ได้โอนจองไปเลยนะครับ แค่จองก็คือใจวัดใจวิดีโอคอลคุยกันเลย จัดส่งถึงนี่เลยนะครับ นี่เรามากับโปรโมเตอร์หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า เรานะครับ วันนี้มา
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาถึงแล้วมาฮอดแล้วนะครับฮอดฮอดไซฮอดสมุทรปราการ
สมุทรปราการจ้ะ
อ่า
เฮ้ยปลาร้าอยู่นู่นมามอบให้คุณพี่นะ
ลูกค้าลูกค้าอยู่เป็นคนที่จังหวัดศรีสะเกษร่ำรวยเงินทองหาเงินอยู่ที่นี่นะครับ ซื้อสดเลย แกบอกว่าเอาไว้ใช้งานต่อเอาเอารถหาเงินต่ออีกทอดหนึ่ง
นะครับ
รถแกก็มีอยู่แล้วเนาะมีรถใส่งานอยู่แล้วสองคันนะครับก็ซื้อเพิ่ม เวลามียังฉุกเฉินก็สิได้รับจ้างระบายน้ำเอามาไว้หาเงิน ไปดูตอนแรกเป็นยังไงพี่ ตัวดูในคลิปหรือว่าติดตามนิพนธ์มานานยัง
ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ
นิดๆหน่อย
<laughs> พออยากได้รถก็เลยหา
พี่
ๆหาดูเอายังไม่ได้เอาเอาเพิ่งเพิ่งมาดู
<laughs>
เอาง่ายๆ ไม่ได้ติดตามใช่ไหมพี่
เพิ่งมาดูไม่ได้ติดตาม
นะครับนะครับอ่ะสัมภาษณ์หน่อยนะอ่ะขยับหน้ารถก็ได้ไหมอ่ะ
สัมภาษณ์หน่อย พี่ก็ เออ พี่ก็ยังเอาอันนี้ก็ได้
อ่ะ
ถ้าพี่ก็ยังไม่ได้ติดตามพวกเรา
ยังครับยัง
แกแค่หาดูในรถ
ใช่ หา
โอ้โหหาเฟซ
หาเฟซดูแบบอยากได้รถก็เลยหา
แต่พี่เขาเช็คได้นะ
อ่า
มีเฟซจริงเฟซปลอม พี่เขาเช็คเลย
ใช่ไหมพี่กลัวปะ
ครับ ตอนแรกก็กลัว
กลัวไหม อ่า
ต้องเช็คดูเข้า Google ดู
ครับ
ครับ
ในอันนี้เข้าใน YouTube
อ่าฮะ ว่ามีจริงไหม
ก็เจอเออก็โอเค
อืม
ว่ารถมีจริงส่งจริง
อ๋อ ส่วนมากพี่ตอนนี้พี่ไปดูเนี่ยพี่ดูจาก Facebook
ใช่
Facebook นี่เตือนมิจฉาชีพเยอะนะครับฉะนั้นเวลานั่นก็ต้องดูทาง
ใช่
YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งอ่าก็
เข้าเข้า Google น่ะ
ครับ
เช็คเช็คชื่อเข้าไปเลย
อ่ามันเจอ
เจอ เจอ
นะครับ
ก็คือว่ามีจริง
ไปดูร้านในแถวนี้ก็ไปแต่ว่าไม่ถูกใจ
มีจริง
อ๋อ ยังไม่ถูกใจ
จ้ะ
พอมาเจอวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
โอเคโอ้ยสภาพราคานี้เนาะ
อ่า
พี่ชอบไหมแต่ขนาดล้อก็หมื่นกว่าบาทแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสายพานไทมิ่ง อะไรเราทำให้เรียบร้อยแล้ว พี่มีหน้าที่ใช้งานหาเงินต่อเงินอย่างเดียว แสดงว่าก็ต้องแบบอ่าเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงด้วยด้วยหนึ่งไม่ไม่ได้มีมัดจำใช่ไหมครับพี่
มันไม่มีมัดจำ
อ่าเราก็เลยกล้าดูอ่ะ
ไม่มีมัดจำก็ถ้าเขามาส่งเราก็เอา
อ่า ครับอืมใช่ใช่
ใช่ไหม อืมอืม
อ่ะประเภทที่อ่าอ่าในลงที่ลงคาถูกๆเนี่ยพี่กลัวไหมอ่ะ
ใจ ใจมัดใจ
กลัวมันมันส่วนมากไม่จริงหรอก
อ่ามันถูกเกิน
มันถูกเกินมันมันมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับผมก็
รถปีแบบปีสิบเอ็ดสิบสองอย่างเงี้ย
อ่า
แปดเก้าหมื่นเออมันเป็นไปไม่ได้
แปดหมื่นเออมันมันเกิน มัน
เก้าหมื่น
เออ
มันเกิน
เก้า
เราก็รู้ราคารถ
จริง
อืม
อยู่เนาะ
ใช่ครับ นี่แหละครับ คนที่จะซื้อรถต้องวิเคราะห์แยกแยะดูนะครับไม่ใช่ว่าเห็นของถูกแล้วรีบโทรจอง
แมน แมนเพราะว่าถือ
เสียเงินโดยใช่เหตุ
ถือมาหลายแล้ว
โดนมัดจำไปอีกเนี่ยมัน
ถือ ถือแต่ว่ากับผสมกับว่าเออน่ะ
เดี๋ยวก็ปิดเฟซหนี โทรไม่ติด <laughs> นี่
เออ เออมีพี่เจอมาเจอมาหรือยังเนี่ยเอาจริง
เจอมาเคยเจอมา
เอาจะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นแนวทางป้องกันให้เพื่อนๆด้วยนะครับว่า
มันไม่ใช่ว่าเจอแต่รถไงเราเจอพวกซื้อของออนไลน์อย่างนี้เราก็เจอ
เจอ
อืม
ใช่แล้วมันก็
มันมันมี
อ๋อ
เลยเป็นมันก็เลยมาทำให้เรา
หมดอ่ะสมัยนี้มันมันอันนี้ไม่ได้เฟซอ่ะเชื่อเยอะก็ไม่ได้
ครับครับเชื่อไม่ได้อ่าเป็นเป็นอวตารเขาเรียกว่าเพราะว่าหนึ่งหนึ่ง
อืม
Gmail สามารถทำ Facebook ขึ้นมาได้
อืมมันเอาของเราไปขนาดเอาชื่อเราไปมันยังเอาไปปลอมได้เนาะ
อ่า นั่นแหละ
เอารูปเราไปไปปลอมของเราได้
ปลอมผมก็มีปลอมเอาไปปลอมเยอะผมก็ยังเยอะครับ
ปลอมปลอมในเฟซก็เยอะครับอืมแล้วมันเอารูปบางที่เนี่ยเราส่งรูปให้ปุ๊บบางทีมันก็แอบเอารูปคนอื่นเอาไปลงขายถูกๆอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ
ใช่
มันไปปุ๊บเอาไปลงขายเอ้ยทำไมเขาทำไมพวกเราขายถูกอย่างเงี้ยที่จริงแล้วมันไม่ใช่ลูกค้าโทรมาตามเนาะคนเนาะอ่าลูกลูกค้าโทรมาตามพวกผมว่าเอ้ย
เพราะว่า รถ
โอนตังปุ๊บ
รถพี่ทำอืม
แปดหมื่นขายยังบอกผมไม่ได้ลงขาย <laughs> ไม่เคยขาย
อ่า
<laughs> มันไม่มีรถปีสิบเอ็ดสิบสองอย่างเงี้ยเจ็ดแปดหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ เออ
มันไม่มี
ไม่มีหรอกมันไม่มีจริงๆครับจริงๆเลยมันไม่มีถ้ามีแล้วมันก็คงสภาพมันคงเละแหละ
มันไม่มี มันมี มันก็แค่
ใช่ใช่ใช่ถึงเขาจะซื้อเก่ามาก็จริงแต่เขา
แค่ราคามอไซค์อ่ะ ใช่ไหม
อ่า
ก็มาทำใหม่หมดแล้วเขาก็มาตีแสนตีขายแสนกว่าอยู่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้
เออ
เพราะว่าเขาลงทุนเขาบวกค่าที่คุณทำสีไปที่ไอ้นู่นไอ้นี่ไปเขาก็ต้องขายเป็นแสนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็ต้องเป็น
ถ้าถามว่าเราเราจะซื้อไหมถ้าเขาทำให้หมดทุกอย่างถึงจะเป็นรถปีเก่า
อ่า ครับ
เราไม่ต้องมาทำอะไรเราก็ซื้อ
นั่นแหละ
นะ
แม่นวะซื้อรถมาสองหมื่นซื้อเฮ็ดเนี่ย
แมนครับ แมนซื้อมาใส่ได้ไหมมันซื้อมาซ่อมนะครับนี่แหละคืออ่าก็คือทางของเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือเดี๋ยวลูกค้าขับไปถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรหาพวกผมเลยนะครับโดยตรงอ่าก่อนจะทำอะไรเนี่ยก็โทรปรึกษาพวกผมก่อนจะได้แบบแล้วแล้วถามว่า
ซื้อมาใส่ ซื้อไปสอง
อ่าอู่ที่ดีก็มีเนาะ
มี
อ่าอันนี้ตรงๆเนาะอู่ที่ไม่ดีก็มี
มีโอดีก็มี มี
อ่าตามข่าวเลยแหละเอาตามข่าวเลยฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราบางทีมันมันทำให้เราเสียเงินโดยใช่เหตุปัญหามันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆพวกผมจะแก้ไขได้ให้ให้คำแนะนำได้เนาะพวกผมก็เป็นช่างเป็นอู่พี่วิดีโอคอลดูรถไหมตอนนั้น
ดูดูดู
อ๋อดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
วิดีโอคอล
บี ที คันนี้ป้าพี่มาเดินข้างหน้ามา
มาแล้วครับ ขอมาปลาร้าหน่อยนะปลาร้ากับเสื้อให้พี่หน่อยนะครับวันนี้ก็
วันนี้เออมามอบปลาร้าหน้ารถปะ อ่า
นี่ครับคันนี้ก็เราก็ส่งมอบนะครับ กับที่ที่สมุทรปราการนะครับ คุณพี่ไม่ได้ไปดูรถนะครับ ไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจอง แต่ต้องวิดีโอคอลนะครับคุณพี่ก็วัดใจคือเราใจวัดใจนะครับ เราก็ส่งมอบถึงที่จริงแท้แน่นอน กับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า
ไอ้คนชื่อ
นะครับ
อ่าบนเชื่อ
วันนี้ขอภาพนิ่งหน่อยนะคร
อ่าโอัเคครับพี่ถืออันนี้พี่ถืออันนี้ด้วยก็ได้โอเค
บอ่า อ่า หนึ่งสองสาม
ปลาร้าแซ่บๆของตอนของฝาดเด้อ
โอเคครับปลาร้าแซ่บ นะครับ
อันนี้อร่อยสุดๆแล้วล่ะ
ของฝากคนอีสาน
ของฝากคนอีสานครับไปใช้ก็ต้องนอแต่ก้อนนอเดี๋ยวผมว่างไว้นี่ก่อนก็ได้ยังไงก็ฝากร้านว่าพวกเรานี่มีจริงนะพี่เนาะ
อ่า ขอฝากร้านนิดนึงหน่อยครับ
อ่าแล้วก็เป็นตัวตน
อ่า
อืมเชื่อใจได้ไหม
เสียใจได้ครับ
ที่ละ เออเพราะว่าเรามาให้เห็นเห็นเออเพราะว่าบางทีเรา กลัวตอนนี้ออนไลน์ยิ่งกลัวมาก
ได้
เออมันน่ากลัวจริงๆแหละครับจริงๆลูกค้า อ่าเคยโอนเงินมัดจำคิดว่าพวกผม ไปหกหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่นครับ อยู่อยุธยานี่แหละ
อยุธยาเขาแกไปได้แจ้งความไปแล้วพวกผมก็แจ้งความไปเรียบร้อยแล้วล่ะว่าหนึ่งมันมันเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วโทรไปถามเรา
แกบอกว่าเมื่อไหร่จะมาส่งอ้าวรถอะไรเมื่อไหร่จะมาส่งก็คือ มันไม่ใช่รถเรามันแอบแฝงในนามพวกเราเฉยๆฉะนั้นเวลาซื้อรถ
เฟซบอก
อืมรถมือสองยังไงก็ช่างครับวิดีโอคอลก่อน โจรส่วนมากมันไม่ให้คอ
ได้ไม่เห็นไม่ให้เห็นหน้า
ใช่ครับมันจะไม่เห็นนะฉะนั้นเวลาเราคอเราก็แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าไปดูแล้วพวกผมก็จะเห็นอยู่ใน YouTube อยู่แล้วแล้วก็ใน Facebook อยู่แล้วอย่างนี้มันก็มั่นใจส่วนหนึ่งเนาะ
จ้า
นะ
อ่าแล้วเราก็รับผิดชอบการโอนนะพี่จะไปโอนที่กรุงเทพก็เข้าไปแจ้งย้ายเออสมุทรปราการมีขนส่งเนาะ
มี
อ่าก็แจ้งย้ายรออีกสามวันก็ค่อยไปโอนเอานะครับ
นี่ครับ
น่าจะจ้างเขาทำอย่างเดียวก็ไม่ใช่ล่ะ
เออมันบ่มีเวลาคือว่าหรอขนาดผมก็บ่มีเวลา
นะครับ
ตลอย่างเดียว
ครับ
เออเพราะว่าหนึ่งเราทิ้งไว้ก็เราจบงานเนาะ
ตลอตลอ เออ
เออตลอ
ตลอ
ตลอนะครับ
เออตลอเขาก็จะพิมพ์
เดี๋ยวพี่เขาจะไปทำที่ตลอนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับอันนี้
ตลอเขาก็จะไปตรวจเองเขาจะไปทำเอง
ก่อนจากกันนะครับบอกคุณพี่ฝากทางร้านเราหน่อยนะครับ วันนี้จากทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
ว่า
สองพันสิบเก้า ร้านเราส่งมอบจริงไหมครับ วันนี้การดนตรีให้หน่อยนะครับ พี่
ครับส่งจริงครับ
ส่งจริง
ส่งจริงส่งจริงได้จริง
<laughs> มาจริงๆครับมาจริงๆนี่แหละตัวตนจริงๆนะครับเรามาจริงๆใกล้ๆเราก็มา
สวัสดี นะครับวันนี้ขอบ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับวันนะครับวันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ
เราก็ฝากร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda บี ทีห้าสิบ
อันนี้ โอ้โห
นะครับ ราคาอยู่ที่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จอดส่งถึงที่
พอใจแล้วอย่างนี้
นะครับ ใครอยากได้รถมือสองให้กดติดตามได้เลยนะครับ
น่าเชื่อถือเนาะ
กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สวัสดีครับ
อันนี้